สวัสดีตอนเย็นครับ nf farm นะครับ มีสายพันธุ์มาแนะนำก็คือจะเป็น Wakatobi นะครับ โรงเรือนนี้จะเป็น Wakatobi สายพันธุ์เนื้อส้ม ปกติผม เลือกสายพันธุ์เนื้อส้มมาปลูกช่วงฤดูฝนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการออกแขนง ดอกตัวเมียนะครับ แล้วก็ผสมไม่ค่อยติด แต่ว่า อันนี้ผสมด้วยมือนะครับ ไม่ใช้ฮอร์โมน ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ผลเป็นที่น่าพอใจ ติดทุกต้นทุกลูกนะครับ โรงเรือนนี้โรงเรือนใหญ่นะครับ แถวนี้ก็ 80 ต้นนะครับ แถวละ 80 ต้นก็โรงเรือนนี้ก็ 400 ต้น ก็ 400 ลูกนะครับ ถือว่าโอเคมากครับ ก็ แนะนำให้ผู้ที่สนใจอยากจะปลูกเมลอนเนื้อส้ม และต้องการสายพันธุ์ที่แข็งแรงต้านทานโรคนะครับ แล้วก็ ปลูกได้ดีในช่วงแสงน้อยนะครับ ก็แนะนำ Wakatobi เลยครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ